โอ้แสดงถึงเออ ว่ามันจะหนาวมากเนาะ อีพี่น้องเอ้ยเบิ่งหมดแดงมันเทนห้าง เต็มต้นเลยหลายๆห้างใดเนี่ย ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก อืม เจอกันอีกแล้วในสองไทบ้านบันเทิงโท มื้อนี้พา เพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ช่วงเข้าสู่ฤดูหนาววันแรกจ้าวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้อากาศแห้งแล้วจ้า ลมหนาวมา พัดพาเอาแบบว่า น้ำในทงไห่ทงหน้าเสียเบิดพี่น้องเขากำลังสิเริ่ม ถอกเนาะ ก็เลยแบบว่ามีน้ำนมอ่ะรวงข้าวกำลังจะมีน้ำนมอะไรเงี้ยน้ำในทุ่งนาก็เริ่มแห้งจ้า น้ำมาเร็วไปเร็วมากๆเลยอ่ะแล้วลมก็แรงแรงเพื่อนๆดูเบิงฟังหน้าพญายราช เอ้ยเข่าไปว่าหน่อมอ หน่อมอกมอก รวงข้าวกำลังพ้นโต้เต้นๆเลยจ้ะ เออเห็นบ่ ลม ลมแห้งพี่น้อง ดอกมงดอกไม้ดอกทองไล่ก็ปลิวไปตามลมแล้ว ดอกผักขี้ลงผักขี้เหล็ก นี่ต้นเขาสูงๆก็ลมไปตามลมเลยพี่น้อง เขาเอิดว่ามันต้องมาหาข้อง่วงเขาเนาะเขาเอิดเนาะ เขาแก่ปรับลมก็มาตี ปลายฝนต้นหนาว วันนี้ช่วงหน้าหนาววันแรกเนาะ นี่ เขาออกห่วงเป็นน้ำนมแล้วจ้า ข้าวขาวหอมมะลิ ว้ายมีปลาขอนน้ำโตบักใหญ่หนึ่งปลาคอปลาคอ ลมหนาวมามันก็เตรียมตัวกระโดด แล้วเฮาก็สิเลี้ยวลดลบเนาะพี่น้องเนาะนี่ โอ้ยเขาเขางามแฮง ตอนนี้เราก็เฮากับขี่รถ โต้ลมจ้ะ เสียงลมกับสีดังแน่เนาะพี่น้องเนาะวิ่งวออยู่นะ อู้พี่จะประคอตัวใหญ่ๆเลยนั่นๆๆในแจ้หน้าเห็นบ่ โอ้ปาด น้ำมันก็เริ่มสิคอนน้ำนิ่งแล้วก็น้ำมันเย็นเนาะ ป้าเพิ่นก็มาลอยนิ่งเลยพี่น้องมีแต่ปลาคอจะปูจะปีเต็มไปเบิดเลยอ่ะ บัดนี้ต่อไปก็เป็นฤดูหาปลาคอน ถ้าเราไม่ให้รีบหานะนกกระยางขาวก็จะเอาไปกินก่อนนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นทุ่งหนองลู ทุ่งหนองลู เคยพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเนาะตอนนี้เขาเพิ่นโกบลงแล้วจ้ะเพราะว่าลมนั้นพัดเนาะพี่น้องเนาะ กะ นอนโกบลงไปตาม กระแสลม ตอนนี้เข้า แต่แต่เอ่อ ลมมันก็มาแต่ทิศตะวันออกเนาะพัดไปทิศตะวันตก ทงหนองลู มีแต่ธงขาวหอมมะลิเบิดเลยนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสักพักก็สิได้ เห็นเขาเกี่ยวข้าวเทศกาลเกี่ยวข้าวดึกดื่นเที่ยงคืนเปิดบูธ เปิดบูธรถเกี่ยว นี่ธงหนองลู เงินพ่อใหญ่อ่อน เงินพ่อใหญ่อ่อนเงินไอ้จ้ายเงินยายแอ๋วเงินพ่อใหญ่ ดวง เงินไอ้พิมพ์เงินไอ้เอ๋เงินไอ้อึงเนาะเงินแม่ใหญ่เข สวยแฮงเขางามแฮง ป๊าด วันนี้อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสี่ องศา ท้องฟ้ากะ มีเมฆเป็นบางส่วนนะพี่น้องเนาะ เบิ่งหน้าไอ้จอย ตอนแรกว่าหญ้าหลายหลาย แต่ทำไมตอนนี้ข้าวนะรวงปูที่ปีเต็มไปหมดเลยจ้ะ ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกาจ้า ไทบ้านยังไม่กินข้าวเช้านะ ดื่มกาแฟเข้าไป เดี๋ยวจะไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านนานวล แล้วก็ผัดกะเพรา วันนั้นสั่งอ่าหมู หมูกระเทียมไปแบบ มันจืดแห้งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พอถูกปากฮะเขาต้องแบบว่ามีมีกะเพรา มีพริกอะไรอย่างเงี้ย กินแล้วได้ขี้มูก บัดนี้ก็สิพาไปเบิ่งทางผีต่อ เนี่ยธงนี่ จากบ้านนานวลไปบ้านหนองสมอนี่ ขาวงามคือกันพี่น้อง เพราะว่า เวลามันออกห่วงแล้วมันถึกแดดเนาะ ถึกแดดมันก็สิแก่เร็วๆเลยข้าวสายพันธุ์นี่ ข้าวสายพันธุ์ไวแสงเขาว่า สวยมาก ป๊าด ห่วงข่าว โอนโตนเอ็นเตนเบิดเลยพี่น้องเบิ่ง เออ มันก็สิจะล่อให้เบิ่ง โอ้ยห่วงข่าวงามแฮง เบิด ลา ไป โอ้ มันหนักห่วงมันใหญ่แฮงจนมันหนักพี่น้องอดทนเอ็นเตนเนาะ ไป เห็นบ่มองนี่เขาเกี่ยวเข่าออกแป๊บเดียวหนึ่งเข่ามันออกลูกอีกแล้วพี่น้องนี่มันเกิดใหม่เต็มเลยอ่ะ เพราะว่าในในนามันมีน้ำอยู่ เขามันก็แทงมาใหม่เนาะ เพราะว่าหากเขามันแข็งแรง เกี่ยวได้รอบสองพุ่นละไว้ว่าเกิดมาใหม่อ่ะ ว้าว ลมแรงมากเลยอ่ะ <laughs> สองฝั่งมีแต่ต้นข้าวเนาะพี่น้อง วันนี้เราจะขี่รถไปสุดถนนคอนกรีต เขตตำบลห้วยตำบลจันทร์ชัยเด้อ เพราะว่าแถวนี้ปกครองแบบ เป็นอบตเนาะ เขตไผเขตมันนะเขตถนน อ้าว เฮาก็มาสุดหม้องนี้นี่หม้องนี้ที่เกี่ยวไปตอนนั้นพี่น้องดูตอนนี้คือมันขึ้นลูกข้าวเต็มเลยอ่ะ เฮาก็สิเลี้ยวถ้าบุก็เป็นธงบ้านหนองสะมอน ข้าวฮวงงามงาม เราก็ เลี้ยวรถกลับ ว้าว เริ่มสิบโมงสิบเอ็ดโมง คนตื่นเช้าก็หาหม้องนอนเว้นกันล่ะได้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นตื่นเช้าเฮ็ดเวียกเพิ่นก็เป๊กเนาะเป๊กกินเหล้ากินเบียร์กันเนาะพอแดดออกก็เริ่มสวอยแล้ว ตาเริ่มจะหลับบัดนี้ก็สิบโมงสิบเอ็ดโมงก็นอนเวรแล้วตื่นอีกทีเที่ยงกินข้าวเที่ยงกันนะวิถีชนบทบ้านเราอ่ะ โอ้ยเบิ่ง ป๊าดแล้วก็ฤดูนี่ก็เป็นฤดูหมอลำเด้อพี่น้องเด้อเดือนหน้าก็ลอยฮอดลอยลอยกระทงบ้านเฮาเนาะมีหมอลำเลยค่ะแปดเก้าสิบสิบเอ็ดยาวไปเลยหมอลำติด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  เมื่อคืนนี่ก็หมอลำใกล้ๆหมู่บ้านเนาะบ้านโพงสีหมอลำ งานกฐิน มีเกือบทุกหมู่บ้านจ้ะ เหล้าเบียร์ขายดีปัญญาฤดูนี้ ฤดูเก็บเกี่ยวเหล้าเบียร์ขายดีแห้งกับกับข้าวหม้อพี่น้องใครทำกับข้าวหม้อ เอ่อแล้วก็แล้วก็อันนี้เนาะ โปรโมทขายออนไลน์นะพี่น้องในชุมชนเนาะในเพจหมู่บ้านนะ ขายดีคักเลยเด้อเพราะว่า บางเทื่อ เขาขี้คร้านเฮ็ดเขาก็ซื้อเอาแล้ว กับข้าวเป็นหม้ออาหารเป็นหม้อหม้อ เออสวย อ่า อ่าถนนสวย โอ้เขานี่งามนี่ สวนนี่ คอยว่าแป๊บเดียว ปีถัดไปคงไม่เป็นนาแล้วมั้งไม่ใช่ถม สร้างเฮือนสร้างตึกแล้วมันคอยว่าแถวๆนี้เนาะ ฤดูนี่ก็เป็นฤดูที่ว่าเพื่องแพงกลัวข่าวเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมไทยบ้านบันเทิงโชว์เนาะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดื่มกาแฟกลางหมู่บ้าน ไปสภากาแฟนะ ไปฟังข่าวฟังคราวสิ ในหมู่บ้านเขาคุยอะไรกัน เราต้องไปร้านกาแฟ ประจำหมู่บ้าน ตรงเอ่อ กองทุนหมู่บ้านเนาะจะเป็นศูนย์รวมจ้า ชากาแฟ วันนี้มีหมอลำวันที่ยี่สิบห้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโรงเรียนบ้านพงศิมจ้าใจเกินร้อย